สวัสดีครับ ผมชื่อนายกิติพงษ์ บุญธรรม ชั้นม.5/1 เลขที่ 2 โรงเรียนบุงคล้าพิทยาคม ต้นพุดศภโชค ชื่อวิทยาศาสตร์ กาเลเนีย แจสมินอย ชื่อวงศ์ ลูบิเซีย ลักษณะทั่วไป พุดเป็นพันธุ์ไม้ยืนต้นขนาดเล็ก ลักษณะเป็นไม้พุ่มเตี้ย ต้นสูงประมาณ 1-3 เมตร ผิวลำต้นมีสีขาวเทา แตกกิ่งก้านใบรอบต้น ใบเป็นใบเดี่ยว แตกออกเป็นคู่ตรงกันข้าม ตามข้อของกิ่ง ลักษณะของใบรูป ปลายใบแหลม ผิวใบเรียบสีเขียว ขนาดใบกว้าง 3-5 เซนติเมตร ดอกเป็นดอกเดี่ยว ออกตามปลายยอดหรือปลายกิ่ง ช่อหนึ่งมี 5-6 ดอก แล้วแต่ชนิดพันธุ์ ดอกมีกลิ่นหอมสีขาว การขยายพันธุ์ การเพาะเมล็ด การดูแลรักษา พุดต้องการแสงแดดจัดหรือกลางแจ้ง ต้องการน้ำปริมาณกลาง ควรให้น้ำ 5-7 วันต่อครั้ง ชอบดินร่วนซุย ใช้ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมัก